วันนี้ก็มาเที่ยวใกล้ๆครับ ใกล้ๆแถวบ้าน แต่ตอนนี้ เป็นฤดูกาลน่าเที่ยวครับ เราพากันมาที่ ถนนสาย สุขุมวิทครับ กิโลเมตรที่ 40 อยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับ ก็คือ สถานตากอากาศบางปูครับ วันนี้ เราจะพาไปชม นกนางนวลครับ นี่ครับ ถึงทางเข้าแล้ว ช่วง ปลายปี ก็ขอแนะนำครับ เป็นช่วงที่ น่ามาเที่ยวที่สุดครับ เพราะว่า มีนกนางนวล อพยพครับ มาจาก ทวีปเอเชียกลางครับ หนีหนาวมา ตอนนี้เราก็นะครับเข้ามา ทางด้านในนะครับของ สถานตากอากาศบางปู เป็นของ พื้นที่ของทหารบกครับ ไม่ต้องห่วงครับ พื้นที่กว้างขวาง ที่จอดรถ เยอะครับ ตอนนี้เราก็ พาเดินชมครับ บริเวณด้านหน้า ของขายเยอะครับ มีทั้งของกิน นี่ครับ สะพานสุขตา ช่วงปลายปี อากาศ ไม่ร้อนมากครับ อากาศดีเลย แต่เรามาถึงก็ 11 โมงแล้วครับ อาจจะมีแดด ค่อนข้างแรงครับ บริเวณป่านี่เป็นป่าชายเลนครับ นี่นกนางนวล เยอะมากครับ ก็มีการ ขายอาหารนกครับ เป็น กากหมู นกนางนวลจะเป็นนก กินเนื้อครับ ก็จะชอบ ช่วงปลายปีอย่างนี้นกจะ อพยพมาทุกปีครับ มีอากาศหนาวจาก ทางด้านจีน ทิเบต มองโกเลีย นักท่องเที่ยวในวันเสาร์ก็ ยังมาไม่เยอะครับ ถ้าคนจะเยอะๆนี่จะเป็นช่วงเย็น นะครับ นกนางนวล ครับ ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟัง มีแผนเที่ยวไหนไปกัน ขอขอบคุณ ใจก็ คนละไลค์ครับ คลิปหน้าจะมีการไปเที่ยวไหน กด Subscribe ไปครับ การเที่ยวแบบบ้านๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ